สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียวสนใจแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ เริ่มต้นกันที่ลุ้นหายเจ็บแค่หนึ่งรายครับแมนยูสอไร้สี่แข้งบูเอเวอร์ตันในศึกพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปครับ เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะไปเยือนเอเวอร์ตันในวันที่ เก้า ตุลาคมนี้ซึ่งจะเป็นการแข่งขันช่วงดึกครับเวลาตีหนึ่งตามเวลาประเทศไทยสำหรับแมนยูเองนะครับยังคงฟิตซ้อมนะครับก่อนเกมนี้จะเกิดขึ้นหลังจบเกมยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สามกลุ่ม อี ครับซึ่งบุกไปชนะโอโมเนียนิโคเชีย สามสอง ครับเมื่อคืนวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมาก่อนเดินทางกลับมาเตรียมความพร้อมก่อนที่จะมีนัดสำคัญที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เอริกเทนฮากครับยืนยันว่ามีเพียงราเฟลวารานครับปากกาหลังทีมชาติฝรั่งเศสแค่รายเดียวครับที่ลุ้นหายเจ็บกลับมาช่วยทีมในเกมพบกับเอเวอร์ตันในตอนนี้แมนยูเองเนี่ยมีผู้เล่นที่เทนฮากใช้งานได้รับบาดเจ็บรวมกันแล้วสี่ราย โดยนอกจากวารานนะครับที่ข้อเท้าแพลงเล็กน้อยจากเกมล่าสุดที่แพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ สามหก เมื่อวันอาทิตย์ที่ สอง ตุลาคมยังมีแฮร์รี่แม็กควายที่แฮมสตริงครับอารอนวานบิสก้าที่กล้ามเนื้อแล้วก็ดอนนี่ฟันเดอร์เบกที่กล้ามเนื้อครับ ส่วนด้านเทนฮากเองนะครับได้พูดถึงอาการล่าสุดทั้งสี่คนว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะพูดว่ามีผู้เล่นอีกรายครับที่จะกลับมาช่วยทีมได้ ราเฟลวารานครับดูเหมือนจะมีความคืบหน้าและเขากลับมาได้แล้วแต่ผมคิดว่ายังไม่ทันที่จะใกล้เคียงแล้วส่วนคนอื่นครับแฮร์รี่แม็กควายยังไม่พร้อมทั้งอารอนวานบิสก้าแล้วก็ดอนนี่ฟันเดอร์เบกก็ไม่ถึงเวลาทั้งคู่ซึ่งดอนนี่ฟันเดอร์เบกเองเนี่ยน่าจะต้องรออีกสองสัปดาห์ครับ ต่อมาครับโรนัลโดซออยู่แมนยูจนจบฤดูกาลเหตุเทนฮากติดเงื่อนไขครับ อี เอส พี เอ็น ครับสื่อกีฬาชื่อดังนะครับมีการเปิดเผยข้อมูลล่าสุดจากแหล่งข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นทีมอันดับที่หกของอังกฤษนะครับแสดงความมั่นใจว่าคริสเตียโนโรนัลโดจะยังคงอยู่กับทีมต่อไปโดยไม่ย้ายทีมในตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ซึ่งหมายความว่าดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสรายนี้วัย สามสิบเจ็ด ปีจะอยู่กับปีศาจแดงจนครบหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้เป็นอย่างน้อยก่อนลุ้นอีกทีว่าจะใช้ออปชั่นขยายเพิ่มอีกหนึ่งปีหรือไม่รายงานระบุว่าหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้โรนัลโดนะครับน่าจะยังอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปเนื่องจากเอริกเทนฮากกุนซือชาวเนเธอร์แลนด์ครับได้รับการแจ้งจากบอร์ดบริหารสโมสรว่าจะไม่อนุมัติงบประมาณสำหรับการเสริมทัพจนกว่าจะถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้าหากปล่อยให้เซียร์เซเว่นนะครับย้ายทีมในตลาดนักเตะหน้าหนาวนี้อย่างไรก็ตามครับโอกาสที่โรนัลโดจะอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเดือนมกราคมที่ถึงนี้ก็ใช่ว่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆหลังจากที่โดนหลายสโมสรที่เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตามที่เจ้าตัวปรารถนาปฏิเสธร่วมงานมาแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทั้งบาเยิร์นมิวนิกเชลซีเรอัลมาดริดนาโปลีเปแอสเช แอตเลติโกมาดริดมีเพียงอัลฮิลาลครับทีมที่เงินหนาจากซาอุดิอาระเบียเท่านั้นที่มีการยื่นข้อเสนอเข้ามาอย่างจริงจังแต่ยังไม่ตรงกับความต้องการของนักเตะฤดูกาลนี้โรนัลโดนะครับประสบปัญหาฟอร์มตกและเสียตำแหน่งตัวจริงในทีมแมนยูภายใต้การคุมทัพของเทนฮากโดยเพิ่งทำไปได้เพียงหนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ครับจากการลงเล่นทั้งหมดเก้านัดรวมทุกรายการซึ่งหนึ่งลูกที่ยิงได้จากการสังหารจุดโทษด้วย เอาละครับนี่คือการอัปเดตข่าวสารและอัปเดตความเคลื่อนไหวของข่าวคราวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับในส่วนของโรนัลโดกับตลาดหน้าหนาวนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งดีลที่น่าจับตามองมากที่สุดนะครับส่วนในรายของแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้ก็ต้องลุ้นนะว่า ถ้าเกิดขายออกไปจะคุ้มไหมนะฮะกับราคาที่ซื้อเข้ามาแปดสิบล้านปอนด์หรือ ยังจะมีทีเด็ดอะไรที่จะทำให้แม็กไกวร์นะครับมีแรงฮึดแล้วก็งัดฟอร์มเก่งออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ เอาละครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ